ถ้าอยากสวยแล้วออกไปเที่ยวจำไว้ว่าต้องใช้อย่างนี้คอใช้แบบนี้มันเจ๋งมาก ตาใช้แบบนี้มันก็เจ๋งมากมุมปากใช้แบบนี้ยิ่งเจ๋งหน้าผากใช้แบบนี้เจ๋งจนบินได้ ให้เวลาฉัน7วันฉันจะคืนความงามให้คุณถ้าฉันทาไม่หมดริ้วรอยบนหน้าผากของคุณ ฉันจะไม่คิดเงินถ้าฉันทาไม่หมดริ้วรอยตรงกลางคิ้วของคุณฉันจะไม่คิดเงินถ้าไม่ดีคืนเงินและส่งให้คุณฟรี ประกันค่าขนส่งริ้วรอยของคุณหายไปแล้วค่อยจ่ายหน้าเรียบเนียนแล้วค่อยจ่ายใช่คุณไม่ได้ยินผิดไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอย 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปี ถุงใต้ตาหรือปัญหาอื่นๆ เอากลับไปทาถ้าไม่ดีใช้หมดขวดเลยฟังให้ดีคืนกลับมาให้ฉันฉันไม่เพียงคืนเงินให้คุณ แต่ยังมอบประกันค่าขนส่งให้ด้วยคุณไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ฉันไม่สนใจว่าริ้วรอยของคุณจะลึกแค่ไหนยิ่งลึกผลลัพธ์ยิ่งชัดเจนถุงใต้ตาหรือน้ำตายิ่งใหญ่ผลลัพธ์ยิ่งชัดเจน
รอยย่นระหว่างคิ้วที่เป็นรูปตัวฉันจะสอน คุณอีกครั้งดูให้ชัดนะดูเอง ว่าเป็นอย่างไรหายไปหรือยัง เร็วไหม
แบบที่เปลือกตาตกลงมาเป็นตาสามเหลี่ยมใช้วันละ2ครั้งก็พอสำหรับถุงใต้ตาที่เกิดจากไขมันใช้วันละครั้ง ถุงใต้ตาในสายตาของมันเหมือนเรื่องเล็กน้อยของสิ่งนี้เจ๋งมากยังมีคนไปผ่าตัดถุงใต้ตาซึ่งทั้งเสียเงินและทรมาน ลิงหลิงเธอกำลังทำอะไรอยู่ ดูหน้าฉันสิ อ้อโรงแก้มของเธอไปไหนแล้วล่ะ คุณเดาสิว่าฉันใช้เงินไปเท่าไหร่ 5,000 หยวน ไม่ถึง10,000 หยวนใช่ไหม ไม่นะฉันใช้เงินไปไม่ถึง100 หยวนเอง
ถุงใต้ตาที่เกิดจากไขมันและถุงใต้ตาที่เกิดจากความเสื่อมสภาพถ้าใช้ไม่ดีภายใน7วันฉันจะไม่เอาเงินคุณสักบาท แม้ว่าคุณจะมีถุงใต้ตาที่ดื้อด้านก็สามารถปรับปรุงได้หากคุณไม่เชื่อฉัน ฉันจะส่งให้คุณ1กล่องให้คุณใช้ฟรีใช้ไป3กล่องแล้ว ไม่กล้าใช้ต่อแล้วมันดีมากถูกและดี เธอทำอะไรนะ เธอให้แม่ฉันใช้อะไรหรือเปล่า ดูสิตอนนี้เธอดูยังไงครอบครัวเราจำเธอไม่ได้เลย
หนุ่มน้อยใจเย็นใจเย็น ก่อน ฉันขอถามหน่อยปกติเวลาคุณอยู่บ้านคุณใช้สิ่งนี้ทาร่องน้ำตาอย่างไอ วันละ8 ครั้งเห็นไหมว่าไม่เชื่อฟังใจร้อนไปหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าเปลือกตาไม่ค่อยกระชับเปลือกตามันหย่อนจนกลายเป็นตาสามเหลี่ยมแล้วให้ลองหาตัวนี้มาใช้อย่าใช้ตอนกลางวันมันแรงมาก เห็นในโทรศัพท์แล้วคิดว่าน่าสนใจก็เลยซื้อกลับมาลองดูตอนแรกฉันคิดว่าเป็นเรื่องหลอกลวงแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันใช้งานได้จริง ถ้าที่นี่มันไม่หย่อนแล้วคุณก็ไม่ต้องทาอีกถ้าถุงใต้ตาของคุณใหญ่และหย่อนยานก็อย่ารอช้ารีบเอากลับไปลองดู ซื้อกลับไปใช้แล้วยังไม่ได้ผลเห็นคอมเมนต์นี้แล้วตกใจมากรีบติดต่อเขาฉันถามเขาว่าคุณคลิกลิงก์ใต้คลิปของเราซื้อหรือไม่ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ซื้อออนไลน์ทั่วไปฉันบอกไม่ใช่จากที่บ้านเราทำไมถึงแสดงความคิดเห็น อย่าให้ใครหลอกคุณของแท้จะมีลักษณะการตกแต่งแบบนี้แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นของแท้ 1 คือดูรหัสเราแต่ละขวดมีรหัสป้องกันการปลอมแปลง 2 คือดูบรรจุภัณฑ์เลือกบรรจุภัณฑ์ให้ถูกต้อง 3 คือดูราคาเราจะส่งตรงจากโรงงาน ไม่มีตัวกลางเพื่อกำไรเพื่อนๆอย่าซื้อผิดคุณไม่จำเป็นต้องซื้อ10 ขวด8 ขวดลองซื้อกลับบ้านไปลองดูก่อน ผลดีไม่ดีคุณก็เป็นคนบอก และเรารับออเดอร์จากโรงงานแล้วส่งตรงถึงมือคุณวันนี้ เพื่อนๆที่เห็นวิดีโอนี้สามารถรับสินค้าจากคลังสินค้าโดยตรงส่งตรงถึงหน้าประตูบ้านคุณ